Campervan Thailand by Lucky สวัสดีครับ ส่งงานคันแรกของปี 66 ครับ คันนี้ก็เช่นเคยครับ เป็นรถ Toyota Commuter แต่คันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ ติดแก๊สมา นี่ครับ ติด awning แบบใช้ไม้หมุนนะครับ จะมีไม้หมุนมาให้ด้วยนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นไม้เสียบแล้วก็หมุน คันนี้จะเป็นแอร์ไดกินครับ อินเวอร์เตอร์ 9,000 BTU ตำแหน่งช่องแสงวางขวดน้ำได้ ตรงนี้ช่องเติมน้ำนะครับ นี่ก็ถังแก๊สครับ จะมีโซ่ให้ไว้คล้องเวลาปิดท้าย ตรงนี้ก็ใช้เป็นที่วางของได้ครับ อาบน้ำจากด้านหลังได้นะครับ เอาด้านหลังกลางเป็นเต็นท์อาบน้ำได้ ทางขึ้นก็ตำแหน่งนี้ก็เก็บของ เป็นโต๊ะพับครับ ขาก็เป็นสแตนเลสครับที่ให้ไป ลิ้นชักทำได้ 2 ช่อง ทางขึ้นก็อ่างล้างมือ แบบพับเก็บได้ ด้านล่างตำแหน่งนี้ เก็บของได้หน่อยหนึ่งครับ เพราะช่องกลางตรงนี้จะเป็นท่อน้ำทิ้งครับ ส่วนตู้เย็นนี่เปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้น ยังไม่ได้ใส่ของแล้ว น้ำหนักจะเบาหน่อย นี่ครับ เปิดแบบนี้ก็สะดวกครับ ไม่ต้องสไลด์ แล้วก็ปิด มีช่องระบายอากาศให้ครับ ด้านล่างก็เป็นลิ้นชักมาได้เพิ่มพื้นที่ ส่วนตำแหน่งนี้ก็เช่นเคยครับ ชักโครกเคลื่อนที่ ที่เก็บแบตเตอรี่ด้านในครับ อินเวอร์เตอร์คันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ซูเออร์ 3,000 วัตต์ครับ ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าครับ หรือเก็บของได้ทั่วไป ส่วนด้านบนก็ แอร์ช่องแอร์เดิม แล้วก็วางของได้ ชุดควบคุมไฟ ตำแหน่งวาง ไมโครเวฟครับ ตรงระแนงตรงนี้ลูกค้า ออกแบบเองนะครับ เราก็ ทำตามแบบที่ ลูกค้าต้องการ ตำแหน่งนี้ก็วางกระถางต้นไม้วางของได้จุกจิก ตำแหน่งนี้ก็กั้นเป็น ห้อง ครับ ส่วนด้านบน มี ที่เก็บของ4ช่องได้เยอะเลยครับ เพราะว่าไม่มีห้องน้ำ ส่วนฝั่งทางนี้จะทำโล่งนะครับ เวลาหยิบของก็สะดวก นี่ครับภายใน เตียงก็ได้ อยู่ที่2เมตรครับ ยาว2เมตร กว้าง168ครับ ตำแหน่งตรงนี้จะเป็นถังแก๊สนะครับ เต็มพื้นที่ แก๊ส NGV 2 ถัง ส่วนตรงนี้จะเป็นถังน้ำ ใส่ถังน้ำอยู่ที่ 75 ลิตร แล้วก็มีปั๊มน้ำ นี่ครับถังน้ำ75 ลิตร มีปั๊มน้ำ ส่วนอีก2ฝั่ง บริเวณนี้จะเป็น ที่เก็บของครับ ได้กว้าง ยัดผ้าห่มลงไปได้ ฝั่งนี้จะแคบหน่อยเพราะว่ามีลิ้นชักมา ครับ ตำแหน่งนี้จะดึงออกได้นะครับ แล้วก็เก็บ ไม้ คานเตียงครับ เดี๋ยวจะประกอบเป็นที่นอน แล้วก็ ปูที่นอนยางพารา4 นิ้วครับคันนี้ สามารถที่จะติดตั้งทีวีได้ตำแหน่งนี้นะครับทำช่องไว้ให้ เรามาดูการใช้งานระบบไฟครับ ไฟก็แบบนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น 12 โวลต์เปิดขึ้น ตรงนี้จะแสดง ค่าโวลต์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 13.1 โวลต์ครับ ถ้าเราใช้งานเท่าไหร่มันก็จะแจ้งครับ ตัวนี้จะเป็น หมุนสวิตช์เป็น อินเวอร์เตอร์ 220 ครับ ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานไฟทั้ง 12 โวลต์และไฟ 220 ไฟ 12 โวลต์ก็ไฟส่องสว่างทั่วไปครับ แล้วก็พัดลมเพดาน ตัวนี้ใช้ 12 โวลต์ ส่วนตัวนี้ก็ตัวไหนที่เป็นปลั๊กหรือว่าใช้ไฟ 220 ก็จะมีแอร์ มีพัดลมดูดอากาศ มีไมโครเวฟ แล้วก็ใช้ปลั๊กทั่วไปจะเป็น 220 แล้วก็ปั๊มน้ำครับ ถ้าจะเปิดพวกนี้ก็ต้องเปิดตรงนี้ก่อนเป็น 220 ครับ อันนี้เบรกเกอร์แอร์ครับ จะเปิดแอร์ก็ดันขึ้นครับ ตรงนี้พัดลมดูดอากาศ พัดลมหลังคา ถ้าเราเปิดพัดลมตัวเลขนี้จะขึ้น สามารถเร่งหรี่ได้นะครับ พัดลมหลังคา ตรงนี้ไฟส่องสว่าง 3 จุด ตรงนี้โถงกลาง ตรงนี้ด้านหน้า ตรงนี้ฝาท้ายด้านหลังครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นพัดลมดูดอากาศ ต้องไปเปิดช่องด้านหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์นี่ครับ พัดลมก็จะทำงาน ต้องออกไปเปิดฝาท้ายด้านหลังครับ คันนี้ลูกค้าจะนำไปติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เดินสายไว้รอเรียบร้อยครับ ถ้าจะใช้งาน power plug ครับ ตรงนี้เรายังเปิดอยู่ จะใช้งาน power plug เปิดก็ได้ปิดก็ได้ไม่มีผลนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดก่อนครับ ตอนนี้ไฟ 220 ไม่ทำงานแล้ว เราจะใช้ power plug เราก็มาตรงนี้ครับ เสียบไฟเข้าเปิดขึ้นนะครับ แล้วก็เสียบไฟ ดันเข้าไปจนสุดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่สุด อาจจะไม่ทำงานครับ ตรงนี้ดันสุดแล้ว เราก็ไปเสียบปลั๊กไฟบ้าน สายจะเป็นแบบนี้ให้ไป 10 เมตรครับ เสียบเข้าไป แล้วเราไปดันเบรกเกอร์ขึ้น จะมีเบรกเกอร์อยู่บนหัวคนขับครับ ดันเบรกเกอร์ แล้วจะได้ยินเสียง ATS ทำงานนะครับ ออโต้ เสียงเมื่อกี้คือตอนนี้ไฟ 220 เข้าแล้ว ทำงานได้แล้ว จะเปิดแอร์ ตอนนี้ก็เป็นจากไฟบ้านแล้วครับ ไม่ได้จากแบตเตอรี่ เพราะว่าเราใช้งานจาก power plug ครับ วิธีชาร์จแบตเตอรี่ก็ ตรงนี้ครับ เสียบ ที่นี่ถ้าเสียบผิดด้านมันก็จะไม่เข้านะครับ นี่เสียบถูกด้าน เสียบเข้าไปตอนนี้กระแสไฟอยู่ที่ 13.1 โวลต์ เราเสียบเข้าไปมันก็จะชาร์จครับ ตอนนี้คือเกือบเต็มแล้วนะครับ 14.5 เดี๋ยวผมจะเสียบทิ้งไว้เลย เราสามารถเปิดแอร์ได้ชาร์จไปด้วยได้นะครับคือใช้ไปชาร์จไปได้ไม่ได้มีผลครับ เวลาเราจะ ยกเลิกการใช้ power plug ก็ทำย้อนกลับครับอันดับแรกก็คือ ดึงเบรกเกอร์ลง แล้วก็ไปถอดปลั๊กที่ ตรงเสาไฟบ้านครับ จากนั้นก็ มาดึงตัวข้างรถได้เลยครับเป็นอันเรียบร้อยทำย้อนกลับกันครับ ตอนนี้ปั๊มทำงานก็สามารถใช้ น้ำได้ ตรงนี้คือวาล์วเปิดปิดครับ แล้วก็รุ่นนี้จะมี ปุ่มกดให้ครับ ฉีด นะครับ เปิดวาล์ว นี่ครับ เปิดปิดวาล์ว ปิดเปิดน้ำ เสียงเบาแรงครับใช้งานได้จริงจัง ครับ ปิดวาล์วตรงนี้ เพิ่มก็ดีครับ ถ้าปิดเปิดก็จะใช้งานไม่ได้ครับโอเค ส่วนอ่างล้างมือ ก็ เปิดได้ง่ายๆครับ ตรงนี้ นี่ เบาแรงได้นะครับ รุ่นนี้ ปั๊มน้ำไม่กระตุกครับเป็นระบบ220ครับ คันนี้ลูกค้านำอุปกรณ์ มาเองหลายอย่างนะครับแต่ว่าคร่าวๆถ้าทำรูปแบบนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 180,000 ถึง 220,000 ครับอยู่ที่อุปกรณ์ ลูกค้าก็มี นำออนนิ่งมานำแบตเตอรี่มา ไมโครเวฟมาครับเอาอุปกรณ์มาบางส่วนครับแต่รวมๆก็ อยู่ราคาประมาณนี้ผมจะแจ้งรายละเอียด ทั้งหมดก่อนที่ จะทำครับ สนใจก็ทำอยู่ที่อำเภอสมเด็จครับจังหวัดกาฬสินธุ์เบอร์โทรติดต่อก็ 086-220-6000 ครับ เดี๋ยวเราจะมา ใส่ที่นอนกันครับ ครับหลังจากปูที่นอนเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขนาดก็1.90 เมตรคูณ1.68 เมตรนะครับ ปูจนสุดครับ นอนได้ 2-3 คนครับ ครับผม คลิปนี้ก็ ขอลากันไปก่อน ฝากติดตามด้วยนะครับ Campervan Thailand by Lucky ขอบคุณครับ